วันนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้องพาชมสวนค่ะมัน พาเบิ่งดอกไม้ค่ะดอกไม้ ดอกไม้หลังบ้านค่ะ งามบ่คะ นี่ค่ะ อากาศดีดีมื้อนี้ กำลังออกดอก ดอกอันนี้หอมค่ะบ่รู้ชื่อว่าดอกหยังแต่หอมหอมค่ะ นั่นนะคะ พาชมสวนดอกไม้ บ้านเราเป็นจั่งใดน้อทางเมืองไทย พาเบิ่งดอกไม้ เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กำลังออกดอกงามค่ะ นะคะ ผู้ใดมักดอกไม้เบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะเด้องามแรง ห่วย นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้าหลังบ้าน บ้าน บริเวณบ้าน ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ หลังบ้าน พู้นกับหมู่ท่าอยู่พู้น เพิ่นอยากได้ฟุตบอล เก็บให้เพิ่นก่อนค่ะ นี่ค่ะลูกบอล Come on, darling. There you go. There you go. Over there. Come on. Over there. Oh. โอ้ย กินฮอดงัวอยู่บ้านเด้บัดนี้พี่น้อง พาเบิ่งงัวค่ะ สวนหลังบ้าน ติดกับอันทุ่งนาค่ะทุ่งนา <laughs> พาเบิ่งงัวค่ะ งัวฝรั่งเศส Bonjour, merci beaucoup. บ่มีหญ้าให้กินเด้อสวย อย่าแล่นมาเด้อ พูดค่ะ เขาสิเอ่อ ฟาร์มงัวประเทศนี้เขาบ่มีคนมาเบิ่งดอกค่ะ เขาใส่ดึงสายไฟฟ้าไว้มันไปไสบ่ได้ดอก มันต้องออกมาบ่ได้เดี๋ยวไฟช็อตมันค่ะ มันนะค่ะงัวสีสันงามบ่คะ พาเบิ่งงัวฝรั่งเศสค่ะมึงค่ะ Bonjour, merci beaucoup. เว้าเป็นบ่น้อพ่อขอเขาเขากินได้อยู่ดอกค่ะสองสามคำพอเอาชีวิตรอดอยู่ เห็นบ่ค่ะสีสันงัวเขา ทุ่งนาล้วนๆก็โอ้ย มีแต่ตัวอ้วนๆค่ะสีสันก็งามค่ะ <laughs> Bonjour. จักเว้าผิดเว้าถูกก็เว้าไปคันเว้าผิดก็บอกแหน่เด้อค่ะ เพราะเว้าภาษาฝรั่งเศสบ่เป็น เบิ่งค่ะมื้อนี้อากาศดีสดใสแฮง เอาให้ลูกก่อนจัก เอาให้เพิ่นก่อนจักลูกหนึ่ง อ่ะ Ready, sit down. Ted, sit. <laughs> Perfect, darling. Perfect. One more, one more. Come on. One more. อยู่บ้านก็มีเพิ่นนี่แหละค่ะ เป็นหมู่ อากาศดีแฮงค่ะ โอ้มีอีกอย่างหนึ่ง สิพามาเบิ่งกอไผ่ค่ะ กอไผ่อยู่หลังบ้าน บ่รู้มัน <laughs> มันเป็นไผ่ดำๆ เอ่อ มันมีหน่ออยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบ่กล้ากิน เพราะว่าย้านมันกินบ่ได้ค่ะ คือกอไผ่เมืองไทยเลยค่ะ ไผ่ไผ่ไผ่สีดำ นี่ค่ะกอไผ่หลังบ้าน หลายอยู่ค่ะ เมืองนะคะ กอไผ่ฝรั่งเศส ข้าวโพดปลูกให้งัว แล้วก็คนที่น่า แล้วก็ คุณลูกที่น่ารักมันค่ะอ่ะ Teddy darling, that way, that way, that way. Sit, sit down.